นั่งแล้วก็มองออกไป มีคนบอกว่ามันมันกระจกมันหนาแล้วดูแล้วมัน
อ๋อ
แล้วมันติดแล้วมันติดจริงไหมคะ
กระจกดูแล้วมันหนา
ติดจริงไหมอ่ะ
ไม่ติดหรอกครับ ไม่ติดหรอกครับ ผมไม่ติดหรอก ใครบอกว่าติด เขาพูดกันเองเขาเขาเขาไม่ใช่ผมเขาเขาไม่ใช่นายเศรษฐา
อ่าแต่ท่าน
อืม
ผมโอเค
นายกนั่งแล้วสบายโอเค
น่าสบายมากครับน่าสบายมากไม่ต้องไม่ต้องซื้อใหม่ไม่ต้องซื้อใหม่
อืม รถ รถประจำตำแหน่งเออ
โอเค โอเคไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นรถที่บ้านครับผมเอามาใช้เฉยครับไม่มีอะไรครับอะไรนะครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรก็เหมือนรถธรรมดาผมก็สูงขนาดนี้มาจะหกสิบปีแล้วเอ้ไม่ใช่จะสี่สิบห้าปีแล้วสูงขนาดนี้มาตั้งแต่อายุสิบห้าแล้ว
แสดงว่าหลังจากนี้ก็จะใช้รถเบนซ์รถคันนี้ใช่ไหมคะ
ก็ก็ต้องใช้เขาต้องใช้เป็นรถตำแหน่งครับก็ต้องใช้
เราจะตำแหน่ง
เออสลับใช่ไหมคะเออ
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ผมผมยังไงได้หมดครับเป็นของท่านครับไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
เป็นรถที่ยังดีอยู่แล้วเป็นรถที่ใช้งานได้ดีผมใช้ได้ครับไม่เป็นไร
ค่ะ